บอกรักแบบนี้มันบ้าตายเลยนะ เองเดี๋ยวเขาจะไปบอกคนในนี้เมื่อกี้เนี่ยว่าไม่ต้องคุยกันแล้วเลิกกันเถอะ
ทำได้เหรอไม่คุยกับเขาอะ
เขาทำได้ทุกอย่างอะให้ตัวเองสบายใจ ไม่ ต้องโทรมาแล้วนะ เกม ยังไงต้องเลิกคุยเพราะ มี คน ที่สาม เองเดี๋ยวเขาจะไปบอกคนในนี้เมื่อกี้เนี่ยว่าไม่ต้องคุยกันแล้วเลิกกันเถอะ
ทำได้เหรอไม่คุยกับเขาอะ
เขาทำได้ทุกอย่างอะให้ตัวเองสบายใจ ไม่ ต้องโทรมาแล้วนะ เกม ยังไงต้องเลิกคุยเพราะ มี คน ที่สาม